วันนี้ทดสอบยิง แผ่นเพจ เกราะนะครับด้วย กระสุนลูกกลิ้งหัวเคลือบแข็ง FMJ ขนาด 9 ลูเกอร์นะครับเราดูว่าจะเป็นยังไงครับผม จะโดนไหมเนี่ย
อีกนัดหนึ่ง
ยิงเลยนะ แล้วมาดูกันนะครับผม
จุยใจ
อันนี้นะครับความบุบครับ เล็กน้อยครับ ครับนี่คือการทดสอบครับยิงไม่เข้านะครับ
คัด